สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกครับพี่น้องครับ หัวไร่ปลายนาครับ มื้อนี้พามาเบิงสมุนไพรต้นสังกรณีครับพี่น้องครับ ที่กำลังแตกยอดขึ้นมาครับพี่น้องครับกำลังสวยงามครับ เขาช่วงนี้อยู่ในเดือน เมษาพฤษภาครับพี่น้องเขาแตกขึ้นมาใหม่ครับพี่น้องครับ มาเบิงต้นสังกรณีครับพี่น้องครับ ต้นสังกรณีครับ เขาเกิดมาจากหัวเหงาปีกายนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ต้นปีกายนี่ครับตัวเล็กๆครับ เขาโดนไฟไหม้เขาเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ พี่น้อง ต้นสังกรณีครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังครับ สู้กำลังครับพี่น้องครับ โดยใส่ทั้งต้นของเขาครับ รากก็ใส่ได้ครับ เป็นสมุนไพรสู้กำลัง กระตุ้นกำหนัดครับพี่น้องครับ ใส่ต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้าก็ได้ครับพี่น้องครับ ต้นสังกรณีครับ เขาเป็นไม้ทนแล้งเลยครับพี่น้อง เป็นไม้ที่มีรากเยอะครับ เวลาในฤดูแล้งเขาอยู่กับหินใดครับพี่น้องครับ อยู่กับความแห้งแล้งใดครับ เป็นไม้ทนแล้งผมสิขุดให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นรากเขาเป็นจังไดครับ เป็นไม้ที่รากเยอะครับพี่น้องครับ อันนี้ต้นเก่าของเขาปีที่ผ่านมาครับ รากเขาเยอะครับ แต่เขาจะทนแล้งได้ดีครับพี่น้องครับ แม้กระทั่งเขามีแต่หัวเหงาครับ อยู่ในความแห้งแล้งตลอดช่วงฤดูแล้งเขาก็อยู่ได้ครับ เป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลังนะครับ ใส่ได้ทั้งรากทั้งต้นครับ ใส่ตากแห้งต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้าครับ ต้นสังกรณีพันธุ์ดอกสีม่วงครับ ในป่าธรรมชาติครับ อันนี้คือสังกรณีป่าครับ พันธุ์ดอกสีม่วงครับ เป็นไม้พืชทนแล้งได้ดีครับ เบื้องรากของเขาครับ เป็นกึ่งกึ่งสะสมอาหารไว้ตามรากครับพี่น้องกึ่งกึ่งครับ แต่ทนแล้งได้ดีครับ แม้กระทั่งหัวเหงาก็อยู่ได้ครับ ตลอดช่วงฤดูแล้งครับ เราจะขุดไปปลูกครับพี่น้องครับ กำลัง ออก แตกยอดสวยๆครับ เป็นสมุนไพรดีนะครับเป็นไม้ประดับก็ได้ดีก็ดีครับพี่น้องครับ สังกรณีพันธุ์ดอกสีม่วงครับเป็นสมุนไพร ชูกำลัง เป็นสมุนไพรบำรุง ร่างกายครับพี่น้องครับ กระตุ้นกำหนัดครับพี่น้องครับ ใส่ดองเหล้าก็ได้ต้มน้ำดื่มก็ได้ครับเป็น สังกรณีป่าครับพันธุ์ดอกสีม่วงครับ ดอกเก่าเขาครับดอกแห้งเขาครับ นี่เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ ครับวันนี้ Esan Madame Tik กับพาขับปลาโคกตอนเย็นๆครับพี่น้องครับพามารู้จักต้นสังกรณี ที่เป็น เขาแตกต้นออกมาจากต้นปีที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ จากหัวเหงาปีที่แล้วครับพี่น้องครับกำลังเป็นต้นสวยงามครับพี่น้องครับสังกรณีพันธุ์ดอกสีม่วงนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังชูกำลังครับ เป็นสมุนไพรกระตุ้น กำหนัดทางเพศครับพี่น้องครับ ต้นสังกรณีครับเป็นไม้พืชทนแรงได้ดีครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ